โอ้พี่น้องเอ้ย นี่
ปิ้งไก่ปิ้งไก่
บ่าวโพดได้ยังมื้อนี่
ปิ้งไก่พี่น้อง
โอ้ตุปิ้งไก่พี่น้องเอ้ยของกับของแกมหลากหลายเลยนี่
ปิ้งไก่เป็นโต
มีผักมีหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ มีแตงมีหยังใส่แจ่วเฮา
เด้อ้าวแม่นละ
ปะอยู่นี่เลยบ่ อ่ะแจ่วปะทางหน้าเลยให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง
แจ่วสด
ว้าเฮ็ดเวียกยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยสลองก่อนล่ะ <laughs> นี่ เอาออกบ่ออกเนาะ
เอา
โอ้ปิ้งไก่เป็นโตเลยพี่น้องอืม หอมๆนี่ อ่าโตจัดแบบเด็ดๆเลย อ่ะ เอ๊ะมีโอนยานหรือว่าจำถึงไง นี่อ่ะ ให้ผู้ใหญ่กินก่อน
อืม อ้าว
เออ อ่ะสั่งพูด โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ จัดเลยจัด
กินเป็นขาเป็นขา
นี่ อ่ะเป็นขาเลย ปอโต
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
มามามา
นี่ใบแทนกินปีกมา
ขอกลับไปพี่ไปเลย
นะเดี๋ยวเลยนะ มาพี่น้องมาเอาแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้
มามามา
เอามา
เก้าสิบ
เจ้า มาเด้อ เอฟ ซี เด้อกินข้าวนำใบเทียนเด้อมื้อนี้เด้อกับทีมงานก่อสร้างเนาะแซ่บๆพี่น้องบรรยากาศกะ
มามามา
อันนั้น
เอา
มันสิข้าว
มาเด้อ เอฟ ซี หมดทุกคุยทุกคนเด้อ
กินข้าวกับบ่าวโพด
กินข้าวกับบ่าวโพด
โอ้แจ่วยั่วๆเลยพี่น้องนี่
อืม
อาหารพิเศษพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
นี่
แจ่วสดสด
ปิ้งไก่
พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม เด็ดๆเลยพี่น้องนี่
แจ่วเด็ด
มาพี่น้องมา โอ้ใบเทียน ขออนุญาตเข้าปากก่อนพี่น้องเอ้ยหิวแห้งเลยหนึ่งโมงช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อ้าว
อืม
คักคัก
ลึกเลยสะบันตรงนี้เลย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ของแท้ของแท้ นี่
เดี๋ยว
มามามา
อืม อืม อืมฟัง
แตงพี่น้อง
โอ้โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศธรรมศาสตร์อยู่ทางล่างเนาะพี่น้องเนาะ อืม ผักงามมาเลยพี่น้อง น้องไงคันเออใบน้ำบัตรเลยเฮ้ยคือตัวตลาดได้ที่ประจำ
พักไปน้องพัก
มันไปเออ
เหลืองเว้ย แบบขาด
ต้องขอย้ำว่ากินม่องตีใบแทนทำงานเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กินอยู่บ้านเนาะเพราะฉะนั้นแหละบ่มีแม่บ่มีน้องอยู่นี่
อืม
คุณแม่ก็ไปหาเก็บผักแล้ว บาเช่นก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่คนละบอน บาตุกตาก็ อยู่เฮือนกินตังพี่น้อง
ดีเลยได้แหละนะ ไม่จะนอน
เครือ
มันคือ มันคือเพราะ
นี่พี่น้องเอ้ยนี่เบิ้งมาเคือเปลาะนี่ <laughs> ของแท้ของแท้ โอ้ยอากาศร้อนๆนี่ อืมโอ้อร่อยจริงๆ <laughs> เยี่ยมเลย อืม
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวนะเย็น
เออ
ไปเลยไปเลยตอกเลยตะบัน
โอ้ละ โอ้ลงไป
อืม เอาได้เอาได้ ยังไรนะ กินให้หมด ใบเทียนกับ สร้างโพดแล้วก็ พี่ไอ้ เบิกก่อนพี่น้องเวียกยังมาทันแล้วเนาะเบิกก่อนเบิกพอได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย กินแต่มักเพชรกินแต่แนวอื่นหลายบ่มี บ่มีกำลังใจเฮ็ดเวียก อืม ครับ อืม เนี่ยสมุนไพรพี่น้อง ไก่ปิ้งสมุนไพร ปิ้นเป็นโต้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ แซ่บๆเลยเอามา จัดไป สั่งพด
เอานะ มันจะเปลือยบัด
อืม คักขนาด <laughs> ได้ยังแบบงานใจเลย
ว่าอย่างนั้นนะ
จะให้เลยนะ
โอ้ส้มไหม
ตีนพี่น้องนี่ ตีนไก่นี่
ขาจัน
เอาละเอาละเอาให้หมดเลยสร้างโพด เจ้าใส่
หัวใจ
เฮ้ยมาอยู่จ่าใบนาอัรซองนี่จ่าซองตู้ คือตัวไทย จุกกระจายตัว
บนตัด
เป็ดกระไปโปดหรือว่าไหนแค่ แค่จ่าเลย เฮ้ยจ่าเว้ยไทยหูไทยมา เว้ยเสียอย่างก่อนเลย
เอาเนี่ยเอาเอา
เดือดร้อน
เอา
โอ้ปีก ปีกปีกพี่น้องเอ้ยปีก โอ้ตัว สีนขาวๆหยั่วหยั่วเลยพี่น้องน้ำไอ้บันนี้น้ำเนี่ย คือตา อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย มาไหนเยี่ยมฮะดึงกี่หนังแสดงหนังเลยเยี่ยม
โอ้ ผักพี่น้องเอ้ย แก้วเด็ดๆเลยนี่
อืม
เผ็ดร้อนๆเลย อืม เอาแล้วนะมันตุแล้ว ไปเอฟซีเนี่ย
ก็โทษอะไรอย่างเงี้ย เอาปะแล้วนะอืม
ถ้ากระซับ ลึกๆนะครับ
ตาใจใจตลก ดูงี้ดูอีกเนาะยะดูเยี่ยม
Teman jauh lu kak. โตตับ ตุ จะมีหมูพันนะ
Itu mah.
จากข้างในที่
Oh, terus ngambuhan duka poh enggak?
จอด
Mana?
จอดกันไป
Ừ. Dulu tak beli. Tay cho một phần nào. Mà đó. Một phần khatang nanti khatang. Bana ambua yur, yur ai bagi gi chẳng krai tepai, krai glok ngana tepai. Siap cho batu.
มีตาย
อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ คนมันพี่น้อง คนไก่นี่ มา จุ่มเข้าไปมาโซ เอฟ ซี ก่อนจุ่มคนไก่พี่น้อง อืมเยิ้มๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องคลิปนี้กินหลายมันสิยาวพี่น้องแต่ก็กินตลอดเนาะแต่ว่าสิปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอ้าก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาให้เกียรติติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อเอ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดี <laughs> สวัสดี <laughs>